ชายจนพบโทรศัพท์ของสาวรวยที่ร้านอินเทอร์เน็ต อีกคนบอกให้เขามอบมันให้เขาและสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้เขา 30,000 วอน ควอนยูไม่อยากเถียงจึงตอบตกลงทันที โดยไม่คาดคิดว่าเศรษฐีกำลังอาบน้ำอยู่และประตูก็ถูกปลดล็อก เขายังบอกควอนยูให้เข้าไปในห้องนอนเพื่อหาเงิน ก่อนออกเดินทางเขาอดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆ เตือนสาวรวยให้ล็อกประตู แต่เช้าวันรุ่งขึ้น ทันใดนั้นตำรวจกลุ่มหนึ่งก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน จับกุมควอนยูในข้อหาข่มขืนและฆาตกรรม ภายในบ้านพบอาวุธสังหารที่ยังมีคราบเลือดอยู่ คดีฆาตกรรมธรรมดาแบบนั้น สามารถดึงดูดนักข่าวได้อีกครั้ง สถานีรายงานว่าเขาเป็นฆาตกร ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือพบ DNA ของควอนยูในศพ สิ่งนี้ทำให้เขาสับสน เขายังบอกด้วยว่าภายใน 3 นาทีเขาได้ข่มขืนหญิงสาว2 ครั้ง นี่ไม่ด่าคนเหรอ แต่กล้องตำรวจก็มีให้ ภาพของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งใน1 ชั่วโมงต่อมา หลักฐานน่าเชื่อมากจนเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ สุดท้ายเขาถูกศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ควอนยูถูกตั้งข้อหาข่มขืนและฆาตกรรม ดังนั้นเขาจึงต้องใช้ชีวิตกระสับกระส่ายในคุก ทันทีที่เขามาถึงเขาก็ถูกเจ้านายในคุกตรึงไว้ เพราะการข่มขืนเป็นอาชญากรรมที่ไม่มีศักดิ์ศรีผู้ใต้บังคับบัญชาสั่งให้ผู้คุมออกไป ควอนยูมีความรู้สึกไม่ดี ก็ขึ้นไปตีหัวมาด็อกซูทันที เขาติดคุกมาหลายปีแล้ว และไม่เคยได้รับความอัปยศสูเช่นนี้มาก่อน สิ่งนี้ทำให้ด็อกซูโกรธ เสือไม่คำรามแต่คิดว่าเป็นแมวเฮลโลคิตตี้ โชคดีที่หัวหน้าพัสดีปรากฏตัวทันเวลา แต่เขาทำให้ควอนยูหมดสติ โยนฉันเข้าไปในห้องมืดเป็นเวลา1 เดือน ชีวิตบั้นปลายของควอนยูประกอบด้วยการถูกทุบตีทุกๆ3 วัน 5 วันแห่งการต่อสู้ในศึกใหญ่ วันนี้ด็อกซูจับกุมผู้ข่มขืน2 คน ฉีกกางเกงของพวกเขา เขานิสัยเสียมากจนบังคับให้ควอนยูเล่ากระบวนการอาชญากรรม เห็นว่าคุณไม่สมัครใจ ทันทีขอให้ผู้ข่มขืนทั้งสองดำเนินการอีกครั้ง ผู้ชายคนหนึ่งได้ยินก็ตอบตกลงทันที ฉันจะทำมันฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด ปล่อยนะไอ้โรคจิต ควอนยูทนความอัปยศสูไม่ได้และเลือกที่จะฆ่าตัวตาย อีกครั้งที่ผู้คุมเข้ามาหยุดฉัน วันนี้แม่มาเยี่ยมฉัน สมมติว่าคุณพบพยานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณ บอกควอนยูให้เข้มแข็ง การมาถึงของแม่ทำให้เขามีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ดังนั้นทุกวันเขาจะกินตรงเวลา การออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายกลับสู่สภาวะสูงสุดก่อนหน้านี้ เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนักกีฬาเทควันโดในประเทศของเขา ด็อกซูเห็นว่าเขาหยิ่งมาก ด้วยความโกรธเขาจึงพาลูกน้องไปสั่งสอนควอนยูทันที แต่คราวนี้เขาไม่รอที่จะตายอีกต่อไป เขาห่อเข็มด้วยกระดาษเพื่อทำมีดขว้าง ใช้เข็มขัดในการยิง ผู้ใต้บังคับบัญชาถูกยิงโดยไม่พลาดแม้แต่นัดเดียว และด็อกซูก็รอเขาด้วยค้อนมานานแล้ว โดยไม่คาดคิดเขาถูกควอนยูโจมตีอย่างลับๆได้สำเร็จ สุดท้ายก็เตะเขา ในเวลานี้หัวหน้าพัสดีมาหาควอนยู บอกทนายของคุณให้มาเยี่ยม ควอนยูสงสัยว่าทำไมแม่ไม่มา ในเวลานี้หัวหน้าพัสดีมอบใบมรณะบัตรให้เขา ควอนยูแทบไม่เชื่อเลย เห็นได้ชัดว่าครั้งสุดท้ายที่แม่บอกว่าจะบ่นแทนฉัน อันที่จริงพยานคนก่อนเป็นเพียงเรื่องโกหก แม่ไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับลูกชายอย่างไร นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเลือกที่จะจบชีวิตของฉัน ควอนยูไม่สามารถยอมรับความจริงข้อนี้ได้ เขาตัดสินใจซ่อนตัวเพื่อค้นหาความจริง ตอนที่ด็อกซูกำลังจะแก้แค้น ขั้นแรกสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณควบคุมผู้คุมเรือนจำและสร้างความวุ่นวาย จากนั้นเขาก็ดึงมีดออกมาแล้วเดินไปหาควอนยู แต่เขาได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว เขาเฉือนหน้าด็อกซูอย่างรวดเร็ว หัวหน้าพัสดีดึงปืนออกมาแล้วขอให้ควอนยูวางมีดลง เขาแทงตัวเองโดยไม่คาดคิด โดยไม่รู้ว่านี่คือแผนของเขา มีผู้สองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อรับการรักษาฉุกเฉิน ระหว่างทางจู่ๆควอนยูก็ลืมตาขึ้น เขาลุกขึ้นยืนและทำให้ตำรวจสองคนหมดสติ ขู่พัสดีให้มอบกุญแจมือ โดยไม่คาดคิดในระหว่างการต่อสู้คนขับถูกกระสุนปืนทำให้รถพลิกคว่ำกลางถนน ควอนยูหลบหนีได้สำเร็จ ณ ขณะนี้หัวหน้าพัสดีชี้ปืนไปที่ควอนยู ในที่สุดก็มีสิ่งหนึ่งที่ให้อภัยเขา เพราะเขารู้ว่าควอนยูถูกผู้คนทำร้าย สื่อมวลชนรายงานข่าวการหลบหนีออกจากคุกอย่างรวดเร็ว ตำรวจออกหมายจับทั่วประเทศ ตำรวจจำนวนมากเริ่มค้นหา โชคดีที่ควอนยูบังเอิญเจอรถของคู่รักชาวต่างชาติที่ต้องการความช่วยเหลือ หลังจากซ่อมรถเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นรถโดยสะดวกและโบกรถไปสักพัก โดยไม่คาดคิดข้ามถนนไปได้ครึ่งทางเราก็เจอด่านตรวจของตำรวจ เขารีบนอนลง สามีดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง จงใจบอกตำรวจว่าฉันต้องไปสนามบิน ประโยคภาษาอังกฤษทำให้ตำรวจไม่สามารถพูดได้สักคำ ปล่อยพวกเขาไป ไม่นานพวกเขาก็มาถึงสนามบิน ทั้งคู่ยังมอบรถคันเก่าคันนี้ให้กับควอนยูด้วย สิ่งแรกที่เขาทำคือไปหาชอนซัง ทำให้เขาแทบจะฉี่กางเกง ชอนซังจึงมอบพระธาตุของแม่ให้เขา ทันใดนั้นควอนยูก็ได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจข้างนอก ปรากฏว่าชอนซังแอบโทรแจ้งตำรวจ ควอนยูรีบวิ่งออกไปนอกหน้าต่าง ไปที่ร้านเกมและอ่านบทความเกี่ยวกับตัวคุณเอง ทันใดนั้นพบว่าฉันได้รับอีเมลที่ส่งวิดีโอ นั่นคือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับกรณีของฉัน ปรากฏว่ามีกล่องดำของรถที่บันทึกควอนยูไว้ เผยเวลาเข้าบ้านสาวเพียง3นาที16วินาที ในช่วงเวลาสั้นๆดังกล่าวไม่สามารถข่มขืนหญิงสาวได้2ครั้ง แทง32ครั้งแล้วกำจัดศพให้สะอาด เขาค้นพบผ่านบัญชีโซเชียลเน็ตเวิร์กของหญิงสาว ในคืนเกิดเหตุฆาตกรรมเธอออกจากบาร์กับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ชายคนนี้ไม่ได้รับการสอบสวนจากตำรวจ ทันใดนั้นวิดีโอก็ถูกหยุดชั่วคราว มีเสียงในหูฟังบอกให้เขาวิ่งตอนนี้ ปรากฏว่าเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตแอบแจ้งความกับตำรวจ เสียงนั้นคือเพื่อนที่เล่นเกมกับเขา เขาบอกให้คอนยูไปพบกันที่ร้านกาแฟ โดยไม่คาดคิดว่าคนที่มานั้นเป็นเด็กผู้หญิง ปรากฏว่าเสียงนั้นมาจากเธอโดยใช้เครื่องแปลงเสียง เธอพาคอนยูไปยังฐานทัพลับของเธอ คนอื่นๆที่เล่นเกมกับเขาก็มาที่นี่ด้วย แม้ว่าคอนยูจะเป็นกัปตันก็ตาม แต่พวกเขาได้พบกันในชีวิตจริงเป็นครั้งแรก ชายคนนี้คือลัทธิเต่ายง ในเกมเขามีหน้าที่รับผิดชอบตัวละครจู่โจม อันที่จริงเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยเทคโนโลยีขั้นสูง และผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนทำลายล้าง ในเกมมีพลซุ่มยิง ในชีวิตจริงเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดระเบิดในทีมงานภาพยนตร์ และชายชราคนนี้เป็นศาสตราจารย์ มีเพื่อนร่วมทีมอีก2คนที่ยังมาไม่ถึง และผู้หญิงคนนี้คือยาวูนแฮกเกอร์มืออาชีพ เธอพบว่ามีคนแตะกล้องกรณีที่คล้ายกันมากขึ้น มีรถบรรทุกคันเดียวกันจอดอยู่ข้างนอก จากเลขทะเบียนรถพวกเขาพบว่าทั้งหมดมาจากลานเศษซากรด ควอนยูนำรถรื้อถอนไปที่เกิดเหตุ แน่นอนฉันเห็นรถบรรทุกสีขาวคันนั้น ในขณะนี้ชายสองคนสวมชุดสูทก็ปรากฏตัวขึ้น ทั้งสองแยกกันดำเนินการ ควอนยูตามพวกเขาไปที่บริเวณวิลล่า เห็นเขาถือกล่อง ควอนยูสังเกตผ่านช่องว่าง พบคนทำความสะอาดที่เกิดเหตุ ชายอีกคนหนึ่งย้ายกล่องนั้นขึ้นไปบนรถบรรทุกปลอมตัวเป็นพนักงานจัดส่ง รถบรรทุกมาถึงโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง จากนั้นขอความช่วยเหลือจากแฮกเกอร์ด้านเทคนิคยีโอวูด ควอนยูแอบเข้าไปในห้องกล่องอย่างสะดวก เมื่อเปิดออกมาก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นร่างกาย บุคคลนี้เป็นดาราเอลิสสุดฮอต จู่ๆก็มีคนเข้ามา ควอนยูวิ่งหนีไปทันที แต่พวกเขาก็เอาศพใส่ภาชนะ จากนั้นเติมสารละลายใสลงไป 2-3 หยด ทิ้งเส้นผมและลายนิ้วมือเพื่ออำพรางที่เกิดเหตุ รอให้ทุกคนจากไป เขาเพิ่งรู้ว่าเขาก็ได้รับอันตรายเช่นเดียวกัน โดยไม่รู้ตัวรูปร่างหน้าตาของควอนยูถูกค้นพบโดยบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง คนนี้คือชอนซัง ปรากฏว่าดาราชายถูกนางสาวเทียนคิมสังหารพ่อของเธอพบชอนซัง จ่ายเงินให้ฉันในราคาที่สูง และขอให้ฉันจัดการเรื่องนี้ให้ลูกสาวของฉันได้อย่างราบรื่น ชอนซังเดินผ่านร่างต่างๆ พบคนที่อยู่อาศัยยากจนรับสารภาพ แล้วทำให้เธอหมดสติไป รวบรวมเส้นผมและลายนิ้วมือใส่ร้ายและนำหายนะ ตอนนี้ควอนยูค้นพบความลับแล้ว ชอนใช้ความสัมพันธ์ของเขาเพื่อขอให้ปล่อยด็อกซูออกจากคุก ยออุนผ่านการสแกนลายนิ้วมือ บอกให้ทนายตามสาวที่กำลังจะถูกกล่าวหาอันเป็นเท็จ ผ่านทางโทรศัพท์เขาได้รับหมายเลขโทรศัพท์ของผู้หญิงรวยและขอให้คอนยูคืนโทรศัพท์ ปรากฏว่าเป็นสมาชิกขององค์กรชอนซัง ยาวูนเชื่อมต่อกับโทรศัพท์และดุเธอทันที โดยไม่รู้ว่าตำแหน่งของหญิงสาวคนนั้นอยู่ที่ไหน เมื่อคอนยูกำลังจะจับตัวผู้หญิงคนนั้น ชอนซังส่งคนไปรับเขาก่อน คอนยูขับรถไล่ตาม ทันใดนั้นก็มีตำรวจกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างหลัง เขาสตาร์ทเครื่องยนต์และพ่นควันออกมาเพื่อไม่ให้ตามทัน ในเวลานี้ตำรวจได้ล้อมคอนยูจู่ๆก็มีรถบรรทุกมา ปรากฏว่าด็อกซูมาตามหาคอนยูเพื่อแก้แค้น เมื่อฉันตื่นขึ้นมาฉันพบว่าตัวเองอยู่ในอาคารเก่า ด็อกซูใช้ไม้ตีหลังของเขา โดยไม่คาดคิดมันโดนขาของผู้ใต้บังคับบัญชา ทันใดนั้นก็มีระเบิดควันหลายลูกปรากฏขึ้น กองกำลังพิเศษเร่งเข้าจับกุมประชาชน และคอนยูใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายและวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อพบกับยออุน แต่ฉันวิ่งได้ไม่ไกลนัก ด็อกซูขับรถตามเขาไป ควอนยูเดินไปอีกเลนเพื่อตัดเขาออก ยาวุนทำการสอบสวนและสแกนร่างกายของเขา แน่นอนเราพบว่ามีเครื่องติดตามอยู่บนสร้อยข้อมือ และนี่คือของที่ระลึกของแม่ของเขาที่ชอนซังมอบให้เขา ควอนยูรู้ว่าชอนซังคือคนที่อยู่เบื้องหลัง เขาทิ้งพระธาตุของแม่อย่างเจ็บปวด หลังจากกลับมา ลัทธิเต๋ายงใช้โดรนสำรวจอาคารของชอนซัง พบว่าในห้องใต้ดินมีเงินจำนวนมหาศาล เพราะกำแพงไฟของศัตรูมีพลังมากเกินไป ภายนอกจึงไม่สามารถรวบรวมข้อมูลภายในได้ ควอนยูคิดหาทางได้ทันที นั่นคือการทำลายสถานที่เกิดเหตุที่จัดโดยชอนซัง เขาต้องขอให้ลูกน้องช่วยทำความสะอาดที่เกิดเหตุ รอให้พวกเขาไปยังสถานที่ถัดไปเพื่อจัดเตรียมขว้างระเบิด C4 ระเบิดทั้งรถบรรทุก และชอนซานไม่รู้สถานการณ์ เปิดทีวีและเตรียมพร้อมเพลิดเพลินไปกับการทำงานของคุณ ในเวลานี้การเสียชีวิตของดาราชายก็แพร่กระจายออกไป สื่อมวลชนจำนวนมากบุกโจมตีโรงแรม พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง และคนนี้คือนางสาวเทียนคิม ปรากฏว่าคอนยูแอบลักพาตัวเธอไป ใช้กลอุบายนำเจ้าชายมาแทนชมด ชอนซางไม่พอใจ แม้ว่าพ่อของผู้กระทำผิดจะโทรมาดุเขาก็ปิดทันที ในเวลานี้มีคนแปลกหน้าโทรมาหาเขา ชอนซังรู้ว่ามันคือคอนยู แต่ไม่เพียงแต่เขาไม่ดุเขาเท่านั้น ในทางกลับกันเขากลับชื่นชมคอนยูที่ทำได้ดีมาก เพราะฉันไม่สามารถออกเดทกับคู่ต่อสู้ได้เป็นเวลานาน แต่ทันใดนั้นเขาก็พบว่าผู้ช่วยของเขานอนอยู่บนโต๊ะ รู้สึกไม่ดีจึงรีบวิ่งไปซ่อนตัวในคลังทันที เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปในห้องแห่งความลับ ทันใดนั้นคอนยูก็รีบวิ่งออกไปต่อยเขาจนตาย จากนั้นเปิดเซิร์ฟเวอร์บนโต๊ะ เขาพบวิดีโอจากกล้องมากมาย ในเวลาเดียวกันฉันก็พบว่าวิดีโอของฉันถูกกล่าวหาอย่างเป็นเท็จ บันทึกกระบวนการสร้างพยานหลักฐานทางอาญาทั้งหมด การมีวิดีโอนี้เพียงพอที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉัน เขาจึงใส่การ์ดหน่วยความจำ แต่ชอนซังมีแผนสำรอง ปรากฏว่าเขาส่งด็อกซูไปพายอุนและกลุ่มของเขาออกไป ถ้าไม่มาช่วยคนภายใน 15 นาที พวกเขาจะตายทันที แต่การคัดลอกข้อมูลจะใช้เวลาอย่างน้อย 30 นาที ชีโอนซังบอกยีโอวูให้เลือกที่จะช่วยตัวเองหรือช่วยเพื่อนร่วมทีมของเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าควอนยูเลือกที่จะช่วยเพื่อนร่วมทีมของเขา เขาเร่งความเร็วไปที่บ้านของยออุน เมื่อด็อกซูกำลังจะโจมตี ควอนยูมาปิดไฟ เขาใช้ประโยชน์จากความมืดเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม ด็อกซูไล่ตามไป ในเวลานี้มีตำรวจจำนวนมากปรากฏตัวบนถนนเพื่อจับกุมควอนยู เขาต้องซ่อนตัวอยู่ในสถานีโทรทัศน์ แล้วปล่อยเพื่อนร่วมทีมของคุณ และฉันก็ล่อลูกน้องของด็อกซู แต่ในเวลานี้ยออุนถูกด็อกซูพาตัวไป คนอื่นๆ ก็ถูกจับโดยกองกำลังพิเศษเช่นกัน ควอนยูต้องขอบคุณเทคนิคการขับขี่ที่เหนือกว่าของเขา ช่วยยออุนจากด็อกซู หลังจากพาเธอกลับไปที่สถานีโทรทัศน์นำรถตำรวจทุกคันตามมา สุดท้ายก็หยุดอยู่กลางถนน ลงจากรถอย่างแข็งขันและยอมแพ้ ชอนซังเห็นฉากนี้อย่างตื่นเต้นเหมือนเด็ก มีเพียงศาสตราจารย์เท่านั้นที่ไม่ถูกจับ เขาพบเพื่อนร่วมทีมสองคนที่ยังไม่ได้แสดงใบหน้า ในขณะนี้ชีโอนซังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ปรากฏว่า USB สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้โดยไม่ต้องมีเครือข่าย ใส่ข้อมูลทั้งหมดเข้าไปข้างใน จากนั้นผ่านการถ่ายทอดสด ชั่วขณะหนึ่งพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายของเขาถูกเปิดเผย กระบวนการทั้งหมดที่เขาใส่ร้ายชอนซัง มีคนเคยโดนทำร้ายมาก่อนด้วย ชอนซังเห็นว่าชีวิตของเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ฉันอยากจะขับรถออกไปแต่พบว่าฉันมองไม่เห็นพวงมาลัย ในที่สุดเขาก็ถูกส่งตัวเข้าคุกเพื่อรับโทษตามกฎหมาย ควอนยูก็ถูกพบว่าไร้เดียงสาและเป็นอิสระเช่นกัน